ค่ะราคาทองในระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเรียลไทม์นะคะล่าสุดนั้นเนี่ยลดลงไปประมาณ ห้า เหรียญกว่าๆนะคะไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญห้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์นะคะทิศทางจากนี้ไปจะสามารถที่จะขึ้นไปทดสอบระดับเดิมได้หรือไม่หรือว่าเอ๊ะจะลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นจังหวะที่นักลงทุนหลายๆท่านกำลังอยากจะติดตามทีเดียวค่ะจากบทวิเคราะห์นี้นะคะทางด้านของคุณณัฐฑี
ค่ะ ค่ะ
จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures จำกัดรอเราอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณทวีรัตน์คุณจิรายุ
ค่ะคุณนัทคะดูเหมือนว่าวันนี้ราคาทองคำไปเปลี่ยนๆที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญไม่ทะลุ หนึ่งพันหกร้อย สักทีนะคะทิศทางจากนี้ไปน่าจะเป็นยังไงต่อคะ
อืม
ค่ะสำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ก็อยากจะให้ดูในกรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะ ก็มีการปรับตัวขึ้นไปนะคะ หลังจากที่เมื่อวานก็สามารถทะลุแนวต้านระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญขึ้นมาได้นะคะ ก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะคะ แต่ว่าก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็พยายามขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ แต่ว่าในระดับนั้นก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะคะ แล้วก็ถือว่ายังมีแรงขายออกมา แล้วก็ทำให้ราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะ แต่ว่าคืนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมา ก็ปรากฏว่าตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ยอดค้าปลีกนะคะ ดัชนีราคาสินค้านำเข้าเดือนกุมภาพันธ์ก็ต่างออกมาดีกว่าที่คาดนะคะ แล้วก็รวมถึงเมื่อกี้นี้ตอนสามทุ่มนะคะ ยอดสต็อกสินค้าภาคธุรกิจก็ออกมาดีกว่าที่คาดนะคะ เพราะว่าตัวปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงมาบ้างนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็อยากจะให้ดูว่าถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปแนวต้านระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้อีกครั้งนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะราคาทองคำก็ยังคงแกว่งตัว sideway อยู่ในกรอบนะคะ แล้วก็ถือว่ากรอบเนี่ยมีการขยับขึ้นมาบ้างนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเคลื่อนไหว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ยังไม่สามารถเบรกขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ถึงจะเบรกขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าภาพรวมก็ยังถือว่าทางเทคนิคแล้วเนี่ยราคาทองคำยังถือว่าเป็นทิศทางขาลงนะคะ เพียงแต่ว่าการปรับตัวขึ้นตรงนี้ต้องดูว่าสามารถผ่านแนวต้านระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้หรือไม่เป็นต้านแรกก่อนนะคะ เพราะว่าการที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ก็ต้องถือว่าก็ต้องมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
ถึงจะสามารถเบรกผ่านขึ้นไป แล้วก็ประกอบกับอาจจะต้องมีปัจจัยบวกอื่นๆ ซึ่งในช่วงณปัจจุบันนะคะ ปัจจัยบวกที่จะเข้ามาหนุนนำทองคำก็ยังไม่เห็นนะนะคะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมีการประชุมของทาง
อืม
อี ยู แล้วก็ธนาคารกลาง ยุโรปนะ อี ซี บี สองวันวันพรุ่งนี้ก็มะรืนนะคะก็ติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ว่าต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐต่างๆที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าอาจจะยังไม่ได้สำคัญมากนักนะคะเทียบกับอย่างสัปดาห์ที่แล้วที่ถือว่ามีตัวเลขการจ้างงานที่ถือว่านักลงทุนติดตามดูนะคะส่วนสัปดาห์นี้ก็ ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐประกาศออกมาอย่างวันพรุ่งนี้ก็จะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ประกาศออกมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องติดตามตัวเลขตรงนั้นแล้วก็นักลงทุนก็รอคอยการประชุมของทางเฟดนะคะวันที่ แปด สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะว่า จะมีการพูดถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรหรือว่าจะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือไม่นะสำหรับการประชุมที่จะถึงตรงนั้นก็เลยทำให้ในช่วงนี้ราคาทองคำก็น่าจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มองกรอบการเคลื่อนไหว แนวรับนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะคะรับแรกแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญนะคะส่วนแนวต้านนะคะก็ดูที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เป็นแนวต้านแรกก่อนนะคะถ้าสามารถเบรกไปได้ก็ให้ดูที่แนวต้าน
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญนะคะแต่ก็คาดว่าในกรอบสัปดาห์นี้ก็ยังคงไซด์เวย์อยู่แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดูจากตัวของดอลลาร์นะคะที่กลับมาแข็งค่าขึ้นจากปัจจัยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ยูโรเองก็อ่อนค่าลงไปด้วยเนี่ยจะช่วยหนุนนำเรื่องของบาทในบ้านเราที่จะได้อ่อนค่าลงแล้วก็จะส่งผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนคะคุณณัฐคะ
ค่ะสำหรับตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทเพราะว่าค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็ตรงข้ามกับเงินบาทนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยก็อย่างวันนี้ก็มีการ rebound ขึ้นมาบ้างแต่ว่าก็ถือว่ายังแนวโน้มก็ยังแข็งค่าอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ถ้าตลาดหุ้นบ้านเรานะก็จะเห็นว่า fund flow ก็ต่างชาติก็ยัง net buy อยู่อย่างต่อเนื่องนะตรงนี้ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่ทำให้ค่าเงินบาทก็มีการแข็งค่าขึ้นนะคะล่าสุดก็มีการหลุดแนวรับระดับ ยี่สิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ลงมานะคะก็เลยมีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องวันก่อนนะคะแต่วันนี้ถึงจะมีการ rebound ได้บ้างแต่ว่าต้องบอกว่าตัวค่าเงินบาทในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในประเทศนะคะแล้วก็กดดันราคาทองคำในประเทศให้ปรับตัวย่อลงแต่ว่าถ้าเกิดว่าค่า
ค่ะ
ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะแข็งค่าขึ้นถึงแม้ว่าโอกาสที่จะทำให้บาทมีการอ่อนค่าแต่ว่าการที่ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะกดดันราคาทองคำในตลาดต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยปกติราคาทองคำในตลาดต่างประเทศกับค่าเงินบาทก็จะวิ่งสวนทางกันนะคะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาปีนี้นะคะในต้นปีที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดต่างประเทศมีการปรับตัวย่อลงนะคะ อย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่าเงินบาทก็ถือว่าแนวโน้มก็แข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าทั้งสองปัจจัยนี้นะก็กดดันให้ราคาทองคำในประเทศมีการปรับตัวย่อลงไปแรงกว่าราคาทองคำในตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ได้ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะคุณณัฐคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะ